สวัสดีครับ มาพบกับรายการพาไปลองอีกครั้งนะครับ ไม่ได้เจอกันมานาน วันนี้เรามาทำคอนเทนต์แบบใหม่กันหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ทำรายการนี้มานานแล้วนะ เป็นปีแล้ว แต่ว่าคิดว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นอะไรใหม่ๆ ในปีนี้ของ Exclusive Motor เราด้วย ปีนี้เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาหลายรายการเหมือนกัน เริ่มต้นจากรายการที่เราลองรถนี่แหละ พาไปลอง เดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ก็เรียกว่าเรามี การลองรถไปหลากหลายรุ่นนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้รถเนี่ยที่เรียกว่า น่าใช้คันหนึ่งเลยนะ เป็นรถยอดนิยมตามกระแสเลย เป็นรถไฮบริดนะครับ Corolla Cross ต้องบอกเลยตัวนี้ขายดีมากนะ มาทีไรก็ไปไวทุกทีนะครับ Cross เนี่ย และคันนี้ได้เป็นตัว Cross ตัว Premium นะครับ ก็คือเป็นตัวรอง แต่ว่าถ้าถามว่าตัวรองตัวนี้ออปชั่นครบไหมครบ เป็นไฮบริดตัวรองนะครับ เนี่ยไฮบริดจะเห็นอย่างนี้เลย กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยโลโก้เป็นสีฟ้าเนี่ย ประหยัดน้ำมันสุดๆนะ Cross นี่จุดเด่นคือเป็นรถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ และข้างในกว้างขวาง ตัวนี้วิ่งได้โรงงานเคลม ยี่สิบ โลลิตรเลยนะ คือแบบโอ้โหขับสบายๆ เดี๋ยววันนี้เราได้ลองกันว่าประหยัดน้ำมัน จริงอย่างที่โรงงานเคลมหรือเปล่านะออปชันตัวนี้ก็จัดมาค่อนข้างเต็มนะ คือเป็นรองแค่ตัว Premium Safety ตัวนี้ออกห้าง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าถามว่าราคาอ๋อลดล้านกว่านะ เกือบล้านหนึ่งเอาเงี้ยนะครับ แล้วก็ออปชันต่างๆเขามีมาให้ค่อนข้างครบนะ เนี่ยล้อแม็กลายสวยเลย นี่โลโก้ไฮบริดแบบนี้นะฮะ แล้วยางโรงงานนี่ก็ยางมาดีนะ เป็นมิชลิน Primacy ด้วย ตัวเนี้ยคือออปชันมาเต็มจริงๆนะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าออปชันค่อนข้างครบเนี่ยหรูหราใหญ่โต นะครับอันนี้หรูหราเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะ แต่ว่านี่ให้ดูก่อน ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ นี่กว้างขวางนะ อันนี้สบายเลยกว้างขวางเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งลองดูกันนะครับ แล้วก็ ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนี่ผมให้ดูหมดเลยก่อนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะรีวิวการขับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู โดยรอบก่อน นี่ตัวนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เห็นไหมฮะ นี่มีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มกดเนี่ยเขาดีนะ เขามีแบบล็อกฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ล็อกรถภายในตัวให้เลย เหมือนรถยุโรปเลย อันนี้ดี เนี่ยดูดิภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง มีตัวนี่เขาเรียกว่า บัง นะฮะ ไม่ให้เห็นสัมภาระด้านท้ายด้วย ดีมากนะ คือเป็นรถครอบครัวที่เรียกว่า all in one คันเดียวจบ ครอบครัวที่กำลังหารถใช้อยู่ ผมบอกคันนี้ คือได้ทั้งประหยัดน้ำมัน ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เนี่ยราคาขายต่อดีมากนะ เพราะว่าโตโยต้าด้วยแบรนด์เขาแข็งแรงอยู่แล้ว maintenance ก็ต่ำนะสำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครที่อยากซื้อรถไฟฟ้านะ ผมบอกให้เลยมาดูคันนี้ก่อนเปรียบเทียบ คุ้มกว่าเยอะนะราคาขายต่อเนี่ยสำคัญเลยรถไฟฟ้าป่านนี้เรายังไม่มีใครมาคุยนะว่าราคาขายต่อเป็นไงนะ แต่ผมบอกให้ก่อนเลยว่าโตโยต้าไม่มีตกนะครับ เอาละ ไหนๆวันนี้เดี๋ยวจะลองขับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำผู้ร่วมทางของผมด้วยมีอยู่สองคนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมทางกันแล้วเพื่อจะดูกันว่ารถคันนี้เรานั่งข้างหน้าเป็นไงนั่งข้างหลังเป็นไงแล้วเปิดตัวเพื่อร่วมทางของผมไปด้วยในตัวในตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ครับเข้ามาอยู่ข้างในรถกันแล้วนะนี่ผมสตาร์ทเครื่องรอไว้เลย นะครับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเพราะรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็น Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งอยู่แค่ สามหมื่น โลอันนี้ สามหมื่นหกร้อยหกสิบห้า กิโล นะถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ออปชันเขาค่อนข้างครบนะเนี่ยเต็มเลย จอเจออะไรต่างๆเนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ยจะมีจออันนี้จอใหญ่เหมือนแบบ Fortuner เลยนะ ดูทันสมัยดีนะครับแล้วก็แอร์นี่เป็นแอร์แบบออโต้แบบ Dual Zone ด้วยนะน่าใช้พวงมาลัย multifunction เห็นไหมครบแล้วเบาะตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยอ่าให้ดูเลยดีมากนะครับ คืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายเนี่ยครบเลย เกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยเหมือนกันกับ Corolla Altis นะเพราะเขาใช้ชื่อ Corolla เหมือนกัน Corolla Altis ตัวใหม่เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะไฮบริดเหมือนกันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบสองม้านะครับแล้วก็บวกกับการทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า จัดมาค่อนข้างเรียกว่าครบถ้วนนะรถคันนี้เนี่ยออปชันต่างๆดีนะครับ Drive Mode มีให้ด้วยนะมีการขับขี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนการขับขี่เป็น Drive Mode แบบ Power Mode Eco Mode หรือ Normal Mode ได้ด้วยมีสามโหมดให้เลือกเลย ดีมากนะคือเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราลอง normal mode นะเพราะว่าเดี๋ยวจะลองทดลองขับแบบใช้งานในเมืองทั่วไปไม่ใช้ Eco Mode ด้วยแล้วเรามาดูกันว่า ค่าเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาละเดี๋ยวจะลองดู นะครับก่อนจะเดินทางเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำ ทีมงานหน่อยนะไหนๆวันนี้เรามาด้วยกันแล้วจากกล้องคงเห็นอยู่เดี๋ยวผมไม่แนะนำก็ยุ่งนี่
สวัสดีครับ
นะครับ เอิร์ธนะครับ เป็นตากล้องแล้วก็คนควบคุมงานที่นี่นะครับ
ครับใช่
แล้วก็ข้างหลัง น้องเบิร์ตนะน้องเบิร์ตมีสองคนเลยนะเพราะว่าที่คนคนด้านหน้าเนี่ยผมตั้งใจให้ตัวใหญ่เท่าผมเนี่ยแหละ นะจะได้ เดี๋ยวลอง weight balance ด้านหน้าให้มันสมดุลดีด้านหลังเนี่ยเบาไปหน่อยนะน้ำหนักตัวน่าจะเบากว่าเยอะนะ เบิร์ดนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดูนะวันนี้เดี๋ยวให้เอิร์ธนั่งด้านหน้าเอิร์ธบอก feeling คนนั่งด้านหน้าด้วยนะ
ได้ครับผม
แล้วก็เบิร์ดนั่งด้านหลัง
ครับผม
บอก feeling แบบไม่ต้องโกหกนะอ่านะวันนี้เราจะเอาแบบ real ๆเลยดูว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับการขับขี่และการนั่งโดยสารของคนที่นั่งโดยสารจริงๆเป็นไงเอาละ ไหนๆครบพร้อมเดินทางกันยัง
พร้อมแล้วครับอู้เราต้อง
พร้อมครับ
เอา
ไปแล้ว
เอานะพลังเยอะเกินด้วยนะเอาเราไปเราไปเลยนะครับ เส้นทางที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่เรียกว่าเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับขับช่วงแรกจะขับด้วย speed ความเร็วอยู่ประมาณสักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ หกสิบถึงแปดสิบ นะครับในเมืองวันนี้รถตอนเช้าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ มาสัมผัสสัมผัส feeling กันดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนั้นก็จะขับด้วยความเร็วนะคนหลังนี่บอก feeling มาเลยนะตอนใช้ความเร็วนะ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ขับในเมืองนะครับ ด้านหน้านั่งเป็นยังไงบ้างเอิร์ธ
นั่งสบายอยู่ครับบาส
อืมเบาะมันใหญ่นะตัวนี้เบาะใหญ่
ใช่
คือเคยขับ ซี เอช อาร์ มาเนี่ยเบาะเขาจะกระชับนะแน่นกระชับ feel sport แต่ตัวนี้เนี่ย แพลตฟอร์มเดียวกันแต่ว่าเขาเน้นความสบายนะเนี่ยเบาะใหญ่เบาะใหญ่นั่งสบายจริงๆนะครับ
ใช่
ด้านหลังเป็นไงบ้างใหญ่โตไหม เบิร์ด
ด้านหลังสบายเลยครับป๊าขาเหลือเลยครับจากเบาะด้านหลัง
ขาเหลือสบายเลยนะ
ใช่ครับ
คือเป็นรถแบบดูแล้วเป็นรถใหญ่ไปเลยนะเออดูแล้วนั่งสบายจริงๆนะครับ
รถใหญ่เลยใช่ครับ
แล้วก็ feeling การขับตอนนี้เนี่ยผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณที่สี่สิบ หกสิบเองนะตอนนี้ตอนแรกว่าจะใช้สักหกสิบถึงแปดสิบ ยังใช้ไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะรถมันเยอะจริงๆช่วงเช้านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราลองดูก่อน แต่เท่าที่ออกมาเนี่ย การขับขี่ของการการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย smooth มากนะเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้ไม่อืดนะครับ smooth มากแล้วก็การขับขี่เน้นนุ่มนวลนะช่วงล่างนุ่มนวลไหม
นุ่มครับนุ่ม
ด้านหลังเป็นไงบ้างอะนุ่มนวลไหม
สบายเลยครับไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกเท่าไหร่
สบายเลย เออเหมือนมันก็คือ feel รถเก๋งเลยนะ
ใช่ครับ
feel รถเก๋งดีๆมันไม่เหมือนพวกรถ เอส ยู วี ที่เราเคยนั่งมาก่อนปะ
ใช่ใช่ครับ
เอส ยู วี เป็นไงบ้างตอนที่นั่งกัน
เอส ยู วี ลอยข้อต่อหรือว่า ลงสะพานอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะโดดๆหน่อย
จะรู้สึกใช่ปะ
ใช่ครับแต่
จะรู้สึกถึงรอยต่อถนนนะไอ้นี่เราก็ใช้ถนนเส้นเดียวกันแต่
ใช่ครับ
feeling การรับสัมผัสรอยต่อถนน
ต่างเลยครับ
น้อยนะแทบไม่มีเลยเนียนกริบเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขับขับผมว่าถ้าคนนั่งเนี่ยชอบเอาเงี้ยคนนั่งเนี่ยผมว่าน่าจะชอบเลยเพราะพื้นที่ด้านหลังก็ใหญ่โตนะด้านหน้าก็ใหญ่โตใช่ไหมเอิร์ธ
ใช่ครับไม่ได้ใหญ่โตนั่งสบายมากแล้วก็
นั่งสบายแล้วก็ความนุ่มนวลของการสัมผัสถนนเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย นุ่มนวลนะ
ใช่ครับนุ่มนุ่มมากครับ
ไม่มีแรงกระเทือนเออไม่มีแรงกระเทือนเท่าไหร่ เอาละเนี่ย มีแบบคือถ้ามันร่องแบบใหญ่จริงๆอ่ะมันถึงจะรู้สึกว่าเออเฮ้ย ขับไปแล้วมีสัมผัสถึงแรงสะเทือนนะแต่ถ้าทั่วไปเนี่ยเรียบลื่นเลย
เรียบๆครับ
เรียบเรียบลื่นเลยนะ เอาละ อันนี้ผมใช้ความเร็วได้แค่นี้นะหกสิบกิโลต่อเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้แต่โดยรวมเนี่ยเนี่ยเราขึ้นสะพานแล้วเราลงสะพาน นี่ลงแรงๆเลยนะก็โอเคนะนุ่มนวลนะ เอาละ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าใช้เส้นทางที่ใช้ความเร็วได้หน่อยนะครับคิดว่าตรงนี้ใช้ความเร็วได้นะครับช่วงนี้นะครับ เนี่ยเสียงไม่มีสั่นเลยนะเห็นไหมแรงกระเทือนมันซับได้ดีมากเลยอะรถคันนี้ ขับสบาย เอาละครับเข้าเส้นทางตรงแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวเราเข้าเส้นทางตรง เนี่ยผมกดเร่งความเร็วเลยนะไม่ต้องใช้โหมดสปอร์ตนะ มาไวนะแล้วเนี่ยมาไวเลย ใช้ได้เลยนะเนี่ยร้อยหนึ่งละแป๊บเดียว ถือว่าดีนะครับเนี่ยเปลี่ยนเลนอะไรก็ง่ายนะครับ ผมเปลี่ยนเลน อ้าวมีร้องวู้แล้วอ่า อันเนี้ยเปลี่ยนเลนเร็วๆ เนี่ยเปลี่ยนเลนด้วยร้อยยี่สิบเลยนะอันเนี้ยนิ่งไหมข้างหลัง
ได้ครับป๋าไม่โยนครับ
ไม่ไม่กระเทือนเลยนะไม่ไม่โยนไม่อะไรเลยนะเอ้ยผมถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เปลี่ยนด้วยความเร็วร้อยยี่สิบเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าใช้ได้เลยเออแล้วเนี่ยขึ้นมาเร็วมากนะเนี่ยเมื่อกี้แป๊บเดียวร้อยยี่สิบละ เครื่องยนต์ให้กำลังดีเกียร์ฉลาดนะครับ เนี่ยนุ่มไหม เนี่ย
นุ่มครับไม่กระโดด
ไม่กระโดดเลยนะอันเนี้ยชัดเจนเลยนะ ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นรถ ยี่ห้ออื่น พี พี วี นี่หัวลอยแล้วมั้ง ผมเร่งต่อเนื่องนะก็โอเคนะเนี่ยอยู่ความเร็วอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเปลี่ยนเลนเลยครับ เนี่ยเปลี่ยนเลนแบบไม่มีแตะเบรกเลยนะเปลี่ยนเลนเร็วๆใช้ได้นะ การทรงตัวดี ดีมาก พวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่าไม่ถึงกับเฉียบคมนะผมว่า ซี เอช อาร์ เนี่ย คมขับดีขับสนุกแต่ตัวนี้เน้นสบายเลยมันอาจจะไม่เฉียบคมแต่ว่าขับง่ายขับสบายนะครับ feel เดียวกับคือถ้าพูดไปเดี๋ยวจะบอกว่าเวอร์ก็ คือเป็นตัวแบบเหมือนคล้ายๆ Camry อ่ะนั่งรถนั่งสบายเหมือน Altis Camry เนี่ยรถแบบเน้นนุ่มนั่งสบายนะครับไอเนี่ยพื้นฐาน Altis อยู่แล้ว Altis ตัวใหม่ ตัวถัง ที เอ็น จี เอ ด้วยนะคือ ต้องบอกก่อนเลยว่ามัน มันเขาเน้นเรื่องโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นเยอะนะฮะเนี่ยการเก็บเสียงต่างๆเมื่อกี้ร้อยยี่สิบถ้าไม่มีเสียงเลยปะ
ไม่มีนะครับไม่ใช่ครับ
ไม่รู้สึกเลยนะ อืมอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับงาน ด้านหน้าเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ก็ มันนิ่งนะครับรถมันมันไปนิ่งมากแต่ก็จังหวะเลี้ยวก็เสียวๆหน่อยถ้าคน คนไม่ใช่ขับเองก็จะเสียวๆนิดนึงครับ
เอิร์ธเป็นคนขี้กลัวนะครับเสียวตลอดนะครับ
กลัวครับ
เสียวตลอดนะ เอาละเดี๋ยวเราเข้า มาด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้การขับขี่ที่เรียกว่าใช้การขับในเมืองด้วยอันนี้หมดการขับช่วงใช้ความเร็วนะเมื่อกี้เหยียบถึงเราประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าโอเค ขับได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเรา เข้ามาใช้งานในเมืองคันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเขาเป็นรถที่เน้นรักโลกนะไฮบริด นะหน้าจอเป็นไงเห็นป่ะ
หน้าจอสวยครับ
สีเขียวอะไรนะตัวนี้จอเขาเป็นจอแบบ ที เอฟ ที อ่ะเขาเรียกว่าจอเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยเห็นปะ ไม่มีเข็มแล้วนะ
อุ้ยอย่างนี้ดูง่ายกว่าผมว่าดูอย่างนี้ดูง่ายมาก
ดูง่ายดูกลางคืนก็ชัด
ใช่ครับดูชัด
เออ เนี่ยเวลาเรามองนะครับเรามองเลยเนี่ยจอมันเนียนกริบเลยเป็นจอแบบจอผมว่าอยู่ประมาณสักสิบไม่ถึงสิบมั้งประมาณอ่าประมาณสิบ สิบนิ้วละประมาณเนี้ยเต็มจอเลย นะมีเกจ์น้ำมันเกจ์ของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ มาตรวัดความเร็วซึ่งโอเคเลยโดยรวมค่อนข้างครบถ้วนนะครับตัวนี้มี multifunction ด้วยนะเอิร์ธรู้ป่ะเนี่ยมันมันสามารถเปลี่ยนดูข้อมูลต่างๆได้ด้วยเนี่ย เยอะแยะเลยเห็นป่ะ เนี่ยบอกระยะทางคงเหลือนะอัตราการบริโภคน้ำมัน นะรวมถึงความเร็วเฉลี่ยที่เราใช้เนี่ยบอกได้หมดเลยนะ ดีไหมเจ๋งดีนะ
ใช่
ออปชั่นเยอะครับผมชอบ ผมชอบ option เยอะๆอยู่เลย
อืมแล้วเครื่องเสียงตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะคือเป็นเครื่องเสียงติดรถมาก็จริงแต่ว่า ตัวนี้เราไม่ได้เปิดให้ฟังนะเพราะเดี๋ยวกลัวมันจะแทรกเข้ามา แต่ว่าจอสวยเลยนะเป็นแอปต่างๆใช้งานง่ายนะครับไอ้ตัวนี้เป็นแอปต่างๆใช้งานง่ายเลยเนี่ย ดูใช้งานง่ายจริงนะครับมีแอปเพียบเลย เชื่อมต่อได้หมดนะ Android Auto Apple CarPlay ดีไหมสะดวกเลย
สะดวกครับโอ้ยผมผมผมชอบแบบว่าฟังก์ชันเยอะ
เนี่ยฟังก์ชันเยอะๆ
มีอะไรได้ทำเยอะแยะเลยครับ
ไอ้นี่เป็นสาย gadget นะไอ้เอิร์ธเนี่ย
ผมชอบผมชอบ
อืม แล้วก็รายละเอียดข้างในเนี่ย finishing ต่างๆนี่ถือว่าก็ ปานกลางนะผมว่าเพราะว่าตรงนี้ตรงคอนโซลเนี่ย ตรงนี้เขาบุนิ่มนะแต่ว่าด้านฝั่งคนขับยังมีบุแข็งอยู่ นะก็ยังเป็นพลาสติกฉีดขึ้นรูปอยู่นะครับกลางๆดีกว่านะแต่ว่าอุปกรณ์การใช้งานต่างๆค่อนข้างครบถ้วนถ้าเป็นแบบครอบครัวนะเนี่ยที่วางแก้วน้ำ มีให้เห็นไหมมีที่วางแก้วน้ำให้ นะครับด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำไหม
มีด้านซ้ายกับด้านขวาเลยครับตรงประตู
ด้านซ้ายด้านขวาตรงข้างประตูแล้วก็ตรงที่เท้าแขน
ตรงที่เท้าแขน
ลองเปิดมาดูอ่า
นี่
นะที่เท้าแขน เปิดมา
มีสองอันเลยครับ
มีทั้งหมดสี่อันเลยนะสี่แก้วด้านหลังนะใส่ได้ด้านหน้าสองแก้วหกแก้วแต่นั่งได้ห้าคน นะเกินจำนวนคนไปแล้วนะถือว่าโอเคเลย อันนี้รถครอบครัวแบบคันเดียวจบจริงๆนะครับ และเนี่ยตอนระหว่างทางเนี่ยอันนี้ที่มันดีนะรถคันนี้เนี่ย เห็นมอไซค์ป่ะ เมื่อกี้มาเนี่ย
อ่า
blind spot ขึ้นนะ เออมันมี blind spot ให้ด้วย ก็คือเรียกว่าเวลารถ เข้ามาใกล้ๆเนี่ย มันจะช่วยเตือนให้มีไฟขึ้นอยู่ที่กระจกมองข้างให้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็น ว่า รถมันใกล้เข้ามาเราก็จะได้ระวังด้วยนะครับ blind spot เนี่ยช่วยได้เยอะ ใช้งานในเมืองเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยดีเลยนะเพราะมอไซค์เวลาคุณขับในเมืองเนี่ย มอไซค์มาเยอะ ไอเนี่ย เขาช่วยเตือนเราเลยไอ้มอไซค์อยู่ข้างๆนะเนี่ยเราเราจะเปลี่ยนเลนเราก็เราก็รู้ตัวก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นอกเหนือจากตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะมี ระบบ อาร์ ซี ที เอ ให้ด้วยนะ อาร์ ซี ที เอ นี่หมายถึงว่า เวลาเราจะถอยรถเนี่ยสมมติเราเอาหน้าจอดรถเข้า เราจะถอยออกเนี่ย ถ้ามีอะไรมาขวางเนี่ยมันมีเสียงเตือนให้ด้วย เออนะแบบรถวิ่งตัดผ่านมาเงี้ยไอ้นี่มีเสียงเตือนให้ด้วยถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลย คือใช้งานในเมืองผู้หญิงขับสบายเลยล่ะเนี่ยพวงมาลัยก็อยู่ในเกณฑ์ที่น้ำหนักเบาวง วงเลี้ยวก็ค่อนข้างแคบนะครับถือว่าดีขับในเมืองคล่องตัวมาก ไอ้นี้เรื่องกล้องก็ไม่ยิ่งไม่ต้องกังวลนะกล้องรู้สึกว่ากล้องเขามาแบบ เนี่ยกล้องหลังมีมาให้กล้องตัวนี้เป็นสามร้อยหกสิบป่ะไม่รู้นะ เงียบกริบ
เหมือนจะไม่ใช่ครับ
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออ
เหมือนเหมือนจะไม่ใช่ครับเพราะว่าคันนี้มัน
เออช่วยตอบหน่อยดิ
มันต้องเป็น safety มันต้องเป็น safety
ไหนๆจะทำมาหากินไม่ช่วยทำมาหากินวันหลังไม่ให้ออกรายการแล้ว
ขอโทษครับ
เออดีไหมนะอันนี้ถ่ายถ่ายไปเลยด้วยนะไม่ต้องขอใหม่หรอกเอาเอาแบบเรียวเนี่ยแหละนะเขานั่งสบายๆนั่งตากแอร์เนี่ย
ขอโทษขอใหม่ครับ ว่าแต่แต่
ผมไม่รู้เขาเอาเข้ามานั่งทำไมเนี่ย อืม
จริงๆมันอ่ามันมีครับแต่มันเป็นตัว safety ครับป๊า
เราต้องเป็น safety เท่ากับตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องหลังให้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นแค่กล้องหลังอย่างเดียวครับ
แต่ว่าไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบให้
ใช่ครับป๊า
อ่าโอเคแต่ว่าเอาละเรื่องระบบ safety ถ้ามีกล้องหลังให้ก็ถือว่าโอเคแล้วผู้หญิงขับง่ายแล้ว
ทีนี้ก็สบายแล้วครับมันกว้างด้วยกล้องกว้างด้วยครับ
เออ เห็นไหมพอบังคับให้พูดหน่อยพูดใหญ่เลยแล้วตอนนี้อ่านะหาความพอดีไม่ค่อยได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นไอ คลิปแรกนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปรับปรุงตัวเลยนะเนี่ย ตาเอิร์ธ เอาละ
ตื่นเต้นครับออกออกกล้องครั้งแรก
โอเค ออกกล้องครั้งแรกตื่นเต้นนะเออ เอาละเดี๋ยวเราจะเข้ามา ในเมืองอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอันเนี้ยเนี่ยผมเข้าโค้งเร็วๆข้างหลังโค้งไหม
ไม่โยนครับ
ไม่โยนเลยเออเนี่ยเข้าโค้งเร็วๆหน่อย สบายๆนี่เมื่อกี้เข้าโค้งแบบไม่เบรกนะ เออก็โอเคนะ คนขับก็รู้สึกว่าสบายนั่งสบาย อยากรู้แล้วจุดขายของมันอีกจุดหนึ่งนะ เรื่องประหยัดน้ำมันอยากรู้กันยัง
อยากครับ
นี่เราขับมาประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วนะครับ วันนี้เราใช้ หลังจากที่ ผ่านมาประมาณเนี่ย เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะผมว่านะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูนี่ปรับมาถึง เมื่อกี้เนี่ยขับมาประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ขับทั้งความเร็วในเมืองขับทั้งความเร็วด้วยอัตราเร่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ลิตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หารสิ
ประมาณสิบห้าโลครับ
ได้ป่ะ
ลองคิดอีกที
มึงอย่ามั่วสิเออ
ตอบสมั่นใจเลย
มั่วประจำนะ
หนึ่งร้อย
เนี่ยสายมั่วเลยนะครับนะ
ยี่สิบครับยี่สิบ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาเป็นสายมั่วจริงนะฮะเนี่ยเรามานั่งคำนวณแล้วเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะเนี่ยเหลือ สี่จุดเก้า ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรคือยี่สิบกว่าโลลิตรอ่ะ เฮ้ยมันเรื่องจริงนะเนี่ยมันขึ้นตรงเนี้ยเป็นลิตรต่อร้อยกิโลเนี่ยถ้าเทียบหารกับ ยี่สิบโลลิตรนะครับ แรงเลยนะเนี่ยตกใจเลย แสดงว่าโรงงานไม่ได้มั่วนะ เนี่ยยี่สิบโลลิตรนี่มันได้ยี่สิบโลลิตรจริงๆ
ใช่ครับผมว่าที่อื่นปกติบอกสิบห้าอย่างเงี้ยแล้วก็ขับไปสิบสิบโลเก้าโลอันนี้ของจริง
เออ สิบห้าโลเนี่ยเอิร์ธมั่วอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าจริงๆของจริงเนี่ยคือยี่สิบโลลิตรนะเมื่อกี้เขาเล่นไม่คำนวณพอคำนวณจริงเนี่ยยี่สิบโลลิตรจริงๆนะ น่าใช้ไหม
น่าใช้ครับ
ขับดีรถนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบนะเครื่องเสียงดี gadget มาเต็มนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยก็มา กันค่อนข้างครบนะครับ คือเป็นรองแค่ตัว safety อ่ะที่มีกล้องสามร้อยหกสิบกับ พวก ระบบเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ lane keep อะไรต่างๆเนี่ยไอเนี่ยเขามีอยู่ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีแต่ว่าผมว่าถ้า option แค่นี้ก็ถือว่า ครบครบแล้วนะตัวท็อปก็มีซันรูฟด้วยนะแต่จริงๆถ้าเอาใช้งานทั่วไปจริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทที่เป็นรถใหม่ นะ กับ ตัวรถที่คุ้มค่าขนาดนี้ผมว่าคุ้มมากนะ
คุ้ม
ตัวนี้
สุด
คุ้มสุดๆนะแต่ว่ารู้ว่ามันคุ้มกว่านี้อีก เพราะรถคันนี้เนี่ย เราไม่ได้ขายเท่าราคารถใหม่จ้า นะวันนี้รถใหม่ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผมขายอยู่แค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคันนี้คือประหยัดไปแล้วเกือบ สามแสน นะจากราคาออกห้าง
ๆไม่ถึงล้านนี่คุ้มแล้วนะครับ
ไม่ถึงล้าน แปดแสน กว่าไหนลองบอกท่านผู้ชมสิถ้าคำนวณจริงๆเนี่ยผ่อนต่องวดผ่อนเท่าไหร่
สักครู่นะครับ
เออ นะตัวนี้ผมบอกให้เลยนะ เอาแบบว่าคุณลูกค้าเนี่ย เครดิตดีเนี่ยไม่ต้องดาวเลยนะยอดจัดเขามีให้เต็มๆเลยนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ผมขายไม่แพงด้วยราคาคันนี้ แล้ว
หมื่นสี่ครับป้า
ผ่อนสบายๆ หมื่นสี่พัน แสดงว่าคุณลูกค้าในเงินเดือนประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ออกรถสบายๆเลยคันนี้นะครับอันนี้น่าใช้นะถ้าเอาเป็นแบบโดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ
ใช่ครับ
ใครหารถใช้อยู่ก่อนจะตัดสินใจเป็นรถไฟฟ้า หน้ามืดนะรถไฟฟ้าหน้ามืดจริงๆนะเดี๋ยวขายต่อหน้ามืดจริงๆนะผมเรียกรถไฟฟ้าหน้ามืด นะอันนี้ ราคาไม่มีตกนะราคาแข็งนะโตโยต้าพวกตระกูลไฮบริดแล้วรถเขาทนทานนะเขาพิสูจน์มาแล้วหลายรุ่น โอ้หลายปีแล้วไฮบริดโตโยต้านี่ออกเปิดตัวมาตั้งแต่ปีพวกประมาณสักสองพัน สองพันหก สองพันเจ็ดนะ นี่ กี่ปีแล้วล่ะ ปีนี้สองพันยี่สิบสามแล้วยี่สิบกว่าเกือบยี่สิบปีแล้ว แสดงว่าเขาค่อนข้างเสถียรแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้คนบริโภคผู้บริโภคก็เปลี่ยนมาใช้ไฮบริดเยอะด้วยประหยัดน้ำมัน น่าใช้นะครับคันนี้ผมบอกให้เลยก่อนจะตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าคันละเป็นล้าน คันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจ้า โคตรคุ้มนะ
คุ้มสุด
รีบเข้ามาดูกันเอาละเดี๋ยวเรากลับไปที่โชว์รูมนะแล้วเดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ๆโอเคครับขอบคุณครับ
ผู้โดยสารผมตอนนี้มาเป็นตากล้องให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะบอกให้เขาคุยให้เก่งกว่านี้นะเตรียมตัวดีกว่านี้นะไม่เป็นไรวันนี้เราเป็นเรียกว่า สองจุดศูนย์ เวอร์ชันแรกนะก็เดี๋ยว รอบหน้าอะไรที่ยังต้องปรับปรุงเรามาปรับปรุงกันนะครับ อย่างที่เห็นนะ Corolla Cross เป็นรถน่าใช้จริงๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรถน่าใช้มากเมื่อกี้ขับมานี่ต้องบอกว่าขับสบายผมว่าขับทางไกลนี่ไม่เมื่อยเลยนะนั่งสบายขับทางใกล้ในเมืองก็เรียกว่าคือคล่องตัวแล้วระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยครบถ้วนค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับคือใช้งานง่ายคุณผู้หญิงใช้ได้เอางี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเรื่องของ safety ก็มีมาให้พร้อมนะครับการขับขี่พวงมาลัย คือเรียกว่าเบาคล่องตัววงเลี้ยวแคบนะครับขับสบายในเมือง นอกเมืองมันหน่วงน้ำหนักดีด้วยนะไอ้ที่ข้อดีนะแล้วก็เก็บเสียงเนี่ยโคตรดีเลยนะเนียนกริบเลยขับหนึ่งร้อยยี่สิบ แทบจะไม่รู้สึกเลยครับมีเสียงเข้า จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยยี่สิบโลลิตรของจริงเราทดสอบมาแล้ว ใช้ได้เลยคันนี้ใครหารถไฟฟ้าอยู่ผมบอกนะเปลี่ยนใจก่อนยังทันเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยพอเป็นถึงเวลาขายต่อราคาเขายังแข็งแรงมากนะครับด้วยโลโก้โตโยต้าเนี่ยแหละนะ แต่ถ้าเป็นรถจีนไม่การันตีนะจ๊ะอันนี้บอกก่อนเลยนะราคาจะหายหวบเลยงั้นใครหารถใช้อยู่อยากใช้ยาวๆราคาขายต่อดีคันนี้ ตอบโจทย์ว่าใช่เลยนะครับแล้วรถคันนี้ผมขายราคาคุ้มมากนะครับวันนี้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเมื่อกี้ให้คำนวณให้แล้วประมาณเดือนละแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ คุณลูกค้าที่หารถใช้อยู่คันนี้ผมบอกให้เลยตอบโจทย์มากๆนะครับเอาละครับ รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดรถสวยๆที่จะมาลองให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับในทุกๆครั้งของรายการพาไปลองของเราครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ